วิดีโอนี้แนะนำวิธีการตั้งค่า SBSettings นะครับ 2 อย่างหลักๆก็คือ 1 การเปลี่ยนธีม 2 การจัดเรียงไอคอน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทำยังไงบ้าง ขั้นแรกให้รัน Cydia ขึ้นมานะครับ ที่มุมล่างขวาให้เลือก Search และพิมพ์คำว่า SBSettings จากนั้นเลือก Install ที่มุมบนขวา แล้วก็ทำการติดตั้งให้มันเสร็จจนกว่าเครื่องจะ respring นะครับ เปิด Cydia ให้โชว์ใน Notification ให้เข้าไปที่ Setting Notification แล้วเลือกไปที่ SBSettings เปิด Notification ให้เป็น On ครับ ลองเลื่อน Notification มาดูจะเห็นว่า SBSettings โผล่มาแล้วนะครับ ต่อไปจะเริ่มเข้าสู่การเปลี่ยนธีมให้กับ Notification นะครับ ไปที่ More จากนั้นเลื่อนลงมาที่ตำแหน่ง iOS 5 บวก Notification นะครับ เลือก Notification Theme ครับ ค่าปกติจะตั้งไว้ที่ Default ครับ กดลูกศรเพื่อดูแบบนะครับ แต่ละแบบของธีมนั้นจะแสดงออกมา ตัวที่ผมใช้จะเป็น Serious SB Setting HD นะครับ ตัวนี้จะเป็นลักษณะนี้ กด back กลับมาแล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกครับ จะเห็นว่ายังไม่เปลี่ยนนะครับผม ให้เลื่อนลงมาด้านซ้ายแล้วก็เลือกกดสปริง เครื่องจะ respring นะครับ หลังจากนั้นเรามาลองเปิด Notification Center ลงมาอีกทีหนึ่งธีมจะเปลี่ยนแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมจะสอนเลื่อนตำแหน่งนะครับ ให้ SBSettings นั้นขึ้นไปอยู่ข้างบน แล้วการจัดเรียงไอคอนนั้นผมจะสอนอีกทีหนึ่งหลังจากเลื่อนตำแหน่งแล้วนะครับ ไปที่ Setting นะครับ เลือกที่ Notification ใน In Notification Center นะครับ SBSettings จะอยู่ข้างล่างให้เรากด Edit นะครับ แล้วลากเลื่อนข้างบน ให้ไปอยู่ตำแหน่งบนสุด กดดัน จากนั้นกลับไปดูที่ Notification Center อีกทีหนึ่ง ขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วครับผม ต่อไปการจัดเรียงไอคอนนะครับ เลือกไปที่ More จากนั้นเลือกไป Set Window Toggle นะครับ เลือกเปิดตรง Toggle ที่เราต้องการให้เราตัวไหนมันมาโชว์ ให้ตัวไหนมาโชว์บ้างเราเลือกออกมานะครับ จากนั้นเลือกกด Move Row ข้างบนมุมขวา แล้วสลับตำแหน่งตามที่ต้องการจัดวางได้ตามใจชอบ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กด save ข้างบน ถ้ายังไม่เปลี่ยนก็ต้อง respring เหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างถึงจะเปลี่ยนกลับมาเหมือนเดิม นะครับ โอเค จบลงไปแล้วสำหรับการ ตั้งค่าธีมนะครับ แล้วก็การ จัดวางตำแหน่งของ toggle หลายๆคนคงจะหายสงสัยเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันกับ iPhone Mod อีกครั้งหนึ่งครับผม สวัสดีครับ